มิดอีกแล้ว
ไซส์ใหญ่มาก
โอ้ย อ้ายหลุด ปล่อยพอดี กัดคิงฟ็อกอีกแล้ว ตัวนี้ตัวไม่โตนะ ปลาที่นี่ไม่ค่อยเคี่ยวนะครับปรับให้ชั่นหนักมันจะดูดเหยื่อเข้าไปเลย นะ โอเคฝากไว้ด้วยครับ King Frog งานปลาช่อนตัวนี้4 เซนนะแต่ว่านี้ผมเอามาตีปลาช่อนว่ามันเป็นงานเขื่อนนะครับเลยเลือกไซส์โตนิดนึง ใช้กับปลาช่อนได้ผลดีเลยครับฝากไว้ด้วย King Frog มาถ่ายรูป โดนแล้ว ดูนะครับปลาช่อนที่นี่ โอ้โห สาย อมกบไปมิดตัวเลยนะครับ อันนี้ผมก็มากับนเมธนะครับมาเพจคิงฟ็อกที่อ่างแม่ท้อนะครับจังหวัดตาก โอ้โห ปลาช่อนนะครับอย่าตกใจนะไซส์ น่าจะมีโลกว่าผมว่า ดูดเหยื่อครับ อมเข้าไปมิดเลย ฝากไว้ด้วยครับ King Frog
ไซส์สวย
ไซส์โลครับตัวนี้ เกือบเลยนะ 3แล้ว ตัวที่3แล้วครับไซส์สวยเลยปลาที่แม่ท้อค่อนข้าง โตนะครับไซส์มันเป็นปลาใหม่แต่ว่าโตค่อนข้างโตเลย กัดตัวนี้ครับ King Frog นะครับปรับ action ให้ช้าแล้วก็ ปรับ action ให้หนักแล้วก็ลากช้าๆนะครับ หนวดออกเลยฮะโอเคฝากไว้ด้วยครับ King Frog มาถ่ายรูปกัน กัดจอ โดนจัดจอเลยครับ โอ้โหไซส์สวย ปลาแม่ท้อนะครับมีแต่ไซส์ขนาดนี้ทั้งนั้นเลย วันนี้ผมก็มากับน้าเมธนะครับ ว้าวกัดอะไรครับน้าเมธ
คิงฟอครับ
King Frog ครับ วันนี้ใช้ King Frog ไซส์4เซนนะเพราะเป็นปลาเขื่อนก็เลย ใช้ตัวใหญ่นิดนึงเน้นปลาใหญ่ครับวันนี้ โอเคฝากไว้ด้วยครับ King Frog น้าเมธมาถ่ายรูป ระวังจะ สะใจเลยครับปลาช่อนที่นี่ ตามมากัดแล้วนะ ไม่โดนมากินก็เลยกัดซ้ำอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยเลยครับ King Frog อีกแล้ว ไซส์สวยเลยทีเดียว King Frog ครับกับปลาช่อนไซส์เกือบโลเลยนะ โอเคฝากไว้ด้วยครับ King Frog มาถ่ายรูปกัน ตกใจพอดีไง อยู่ ตัวที่สองของแม่นะครับ King Frog อีกแล้ว โอเคแม่ขอถ่ายรูปหน่อยครับโชว์นะโชว์ปันนะ ครับ King Frog นะครับสีเขียว เดี๋ยวเราด้วยครับ King Frog ก็ King Frog ครับ King Frog อีกแล้วครับ อุ้ย <laughs> หลุดพอดี King Frog ครับฝากไปด้วย King Frog ครับ มาถ่ายรูปกัน ครับ ไซส์โตมากเลย เอาไว้ตกกันวันหลังดีกว่า ตัวครับ